สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE ครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ ก็ทราบกันดีนะครับสำหรับเงินเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุหลายท่านก็รอคอยกันมานานนะครับซึ่งก็มีการผลักดันกันมาอย่างต่อเนื่องทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งนะครับก่อนหน้านี้ก็เสนอเข้าไปจนถึงรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็ถูกปัดตกกฎหมายนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ล่าสุดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันเงินบำนาญ สามพัน บาทก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องและล่าสุดก็มีลุ้นเงินบำนาญ สามพัน บาทให้กับผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินนี้และผลักดันให้ยกเลิกแบบขั้นบันไดมาแจกแบบถ้วนหน้าทุกคนเท่ากันแทนนะครับซึ่งการผลักดันเรื่องเงินบำนาญนี้ก็พอเห็นว่าปัจจุบันเงินเบี้ยยังชีพที่ผู้สูงอายุได้รับอยู่นะครับเริ่มต้นที่หกร้อยบาทมันก็ไม่พอกินพอใช้แล้วข้าวของสินค้าต่างๆก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเงินที่ได้รับจึงไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในแต่ละเดือนนะครับซึ่งเครือข่ายบำนาญแห่งชาติจึงได้ผลักดันกฎหมายเพื่อให้รัฐบาลแจกเงินให้กับผู้สูงอายุคนละ สามพัน บาทเพื่อให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของเรื่องนี้กันเลยนะครับและตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของเรานะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องของเราได้นะครับซึ่งสมาชิกก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายและก็ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์อีกด้วยนะครับก็มีทั้งหมดสามระดับนะครับก็สามารถยกเลิกได้ทุกเวลาเลยนะครับและก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผู้สูงอายุทั่วประเทศก็หวังได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ สามพัน บาทซึ่งเรื่องเงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับก็มีการผลักดันมาอย่างต่อเนื่องทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งนะครับหากได้เงินเดือนละ สามพัน บาทผู้สูงอายุก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็มีลุ้นด้วยนะครับจ่ายบำนาญ สามพัน บาทให้กับผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีทุกคนภาคประชาชนชวนเข้าชื่อเสนอกฎหมายเปลี่ยนเบี้ยยังชีพสู่รัฐสวัสดิการถ้วนหน้านะครับก็เป็นข่าวสารจากเพจบำนาญแห่งชาตินะครับที่ผลักดันเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความคืบหน้าไปอีกขั้นเมื่อทางกลุ่มได้มีการล่ารายชื่อนะครับเพื่อนำรายชื่อเหล่านี้ไปยื่นต่อรัฐบาลเพื่อออกเป็นกฎหมายต่อไปโดยได้โพสต์ข้อความว่าจ่ายบำนาญ สามพัน บาทให้ผู้มีอายุเกิน หกสิบ ปีทุกคนภาคประชาชนชวนเข้าชื่อเสนอกฎหมายเปลี่ยนเบี้ยยังชีพสู่รัฐสวัสดิการถ้วนหน้านะครับ เงินบำนาญเป็นคำที่อาจคุ้นเคยกันดีในแง่ของการเป็นค่าตอบแทนหลังเกษียณอายุของคนเราทำอาชีพรับราชการนะครับอย่างไรก็ตามอันที่จริงการจ่ายบำนาญในประเทศไทยมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุกองทุนบำนาญภายใต้ประกันสังคมการจ่ายบำเหน็จให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือกองทุนการออมแห่งชาติโดยทั้งหมดนี้มีเป้าหมายหลักคือเพื่อเป็นหลักประกันรายได้ให้กับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงซ้ำถูกปักให้กลายเป็นต้องรับผิดชอบตัวเองซึ่งเห็นชัดเจนมากขึ้นท่ามกลางความเหลื่อมล้ำเช่นคนที่ประกอบอาชีพต่างกันก็จะได้รับสวัสดิการเหล่านี้ในอัตราที่ต่างกันไปหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับก็เป็นไปในทิศทางราวกับเป็นการสงเคราะห์มากกว่าสวัสดิการแบบถ้วนหน้านะครับซึ่งก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุนี่เองนะครับที่มีการปรับเกณฑ์ไปเมื่อราวกลางเดือนสิงหาคมปีนี้หรือปีสองพันห้าร้อยหกนี้เองนะครับที่กระทรวงมหาดไทยนะครับเปลี่ยนเกณฑ์ผู้รับจากทุกคนนะครับที่ไม่มีสวัสดิการจากหน่วยงานของรัฐเป็นผู้มีรายได้ไม่เพียงพอนะครับและได้รับเงินขั้นต่ำเพียงหกร้อยบาทต่อเดือนก็ขยายความนิดนึงนะครับจากทุกคนที่ไม่มีสวัสดิการหน่วยงานของรัฐนะครับซึ่งแต่ก่อนใครที่อายุหกสิบปีขึ้นไปก็สามารถรับเบี้ยยังชีพได้ทุกคนนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นผู้มีรายได้ไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบรายได้นะครับซึ่งหากใครมีรายได้มากอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพนั่นเองนะครับซึ่งการเปลี่ยนเช่นนี้นะครับอาจจะกล่าวได้อย่างตรงไปตรงมาว่าเป็นการนะครับพิสูจน์ความจนแทนที่จะเป็นสวัสดิการถ้วนหน้าที่ผู้สูงอายุทุกคนควรได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นใครหรือมีฐานะอย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจึงเกิดเป็นความพยายามของภาคประชาชนในการผลักดันยื่นเสนอกฎหมายพรบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติเพื่อเปลี่ยนความเหลื่อมล้ำนะครับที่เป็นปัญหาเหล่านี้ ที่จริงแล้วนะครับความพยายามในการผลักดันให้เกิดบำนาญแห่งชาติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและเพื่อให้ผู้สูงอายุ นะครับสูงวัยทุกคนหลุดพ้นจากสังเวียนการพิสูจน์ความยากจนและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงหลังเกษียณมามีมานานแล้วนะครับผ่านการเสนอกฎหมายมาหลายฉบับทั้งจากภาคประชาชนและจากพรรคการเมืองนะครับเช่นพรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยและพรรคไทยรักธรรมนะครับซึ่งในส่วนของภาคประชาชนขณะนั้นนะครับก็มีการรวบรวมรายชื่อจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับเป็นร่างพรบบำนาญแห่งชาติเสนอต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสอง นะครับแต่ว่าก็ถูกปัดตกในช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นกฎหมายการเงินซึ่งต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนรับรองนะครับแต่ในที่สุดแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีก็ปัดตกเรื่องนี้ออกไปนะครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับภาคประชาชนก็ยื่นเสนอร่างพรบบำนาญพื้นฐานแห่งชาติอีกครั้งโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง เปลี่ยนแนวคิดของการสร้างหลักประกันรายได้จากผู้สูงอายุจากการสงเคราะห์นะครับให้เป็นแบบถ้วนหน้าอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพนะครับให้เป็นบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้า สอง จ่ายบำนาญให้ทุกคนเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีโดยไม่มีเงื่อนไข สาม สามพัน บาทแบบถ้วนหน้าและจะมีการกำหนดให้พิจารณาหลักเกณฑ์ทุกสามปี สี่ จัดการระบบบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าในรูปแบบของกองทุนมีการบริการจัดการอย่างเป็นมืออาชีพทั้งการดูแลเรื่องเงินในกองทุนและการหารายได้เพิ่มเพื่อความยั่งยืนนะครับ ห้า มีการกำหนดแหล่งที่มาของรายได้นะครับกองทุนผ่านการจัดเก็บภาษีทั้งระบบภาษีที่มีอยู่แล้วนะครับด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บและนำเข้ามากองทุนบำนาญเฉพาะนะครับรวมถึงเสนอให้มีการจัดเก็บภาษีที่ยังไม่มีการจัดเก็บอย่างเช่นภาษีความมั่งคั่งนั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดเบื้องต้นของร่างพรบบำนาญแห่งชาตินะครับก็มีดังนี้นะครับอายุหกสิบปีขึ้นไปต้องได้รับบำนาญแห่งชาติทุกคนซึ่งในมาตราสามของร่างกฎหมายบำนาญแห่งชาตินะครับให้ความหมายของคำว่าบำนาญแห่งชาติว่าเงินรายเดือนเป็นบำนาญพื้นฐานที่รัฐต้องจัดสรรให้แก่ผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปเพื่อเป็นหลักประกันรายได้โดยมีจำนวนไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนที่กำหนดโดยสภาพัฒน์นะครับในมาตราห้าของร่างกฎหมายยังกำหนดให้บุคคลที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปได้รับบำนาญแห่งชาติและการมีสิทธิ์ได้รับบำนาญแห่งชาติตามร่างกฎหมายนี้นะครับจะไม่ตัดสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุได้รับบำนาญตามกฎหมายอื่นหรือตามมติคณะรัฐมนตรีซึ่งทั้งนี้นะครับในบทเฉพาะกาลของร่างกฎหมายดังกล่าวนะครับในมาตรา ยี่สิบห้า กำหนดให้คณะกรรมการประกาศปรับเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เป็นบำนาญแห่งชาติภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับนะครับหรือเปลี่ยนเงินนะครับจ่ายเบี้ยยังชีพเดือนละหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเป็น สามพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนซึ่งให้อ้างอิงจากเส้นความยากจนนะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับหากต้องการมีส่วนร่วมนะครับเข้าชื่อเพื่อร่วมผลักดันสวัสดิการบำนาญก็สามารถลงชื่อได้ที่เพจบำนาญแห่งชาติได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับรับชมรับฟังแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ